ดูดวงท่านที่เกิดในราศีตุลเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เกิดราศีตุลใครผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับ ทั้งตั้งใจหรือโดยบังเอิญก็แล้วแต่นะครับ ก็ขออวยพรให้รุ่งเรืองร่ำรวยในเดือนนี้นะครับ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากทำวอลเปเปอร์สวยๆแบบนี้ สามารถติดต่อเข้ามาได้ ท่านจะได้วอลเปเปอร์เลิกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวดเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่าเดือนนี้นะครับ คนเกิดราศีตุลเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการหาเงินของท่านนะครับ แล้วก็เป็นเดือนแห่งการทำบุญทำทานด้วยนะครับอ่ะไพ่เรื่องการเงินเนี่ยขึ้นมานะครับ ประมาณหกเหรียญเนี่ยหมายถึงว่าเราต้องทำบุญทำทานต้องช่วยเหลือผู้อื่นเท่าที่ไหวย้ำนะฮะเท่าที่ไหวไม่ต้องฝืนนะครับ ไม่ใช่ว่าคนอื่นมาอ่ะอย่างเพื่อนอย่างคนรู้จักมาขอยืมหมื่นนึงสมมุตินะเรามีแค่ร้อยเดียวเราก็ช่วยเท่าที่ไหว เราไม่ต้องช่วยทั้งหมดนะครับ การช่วยคนไม่ได้แปลว่าคุณต้องช่วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามที่เขาขอนะ คุณช่วยเท่าที่คุณไหว คุณอย่าฝืน ถ้าฝืนแล้วคุณรู้สึกไม่สบายใจภายหลังเนี่ย มันได้บุญไม่เต็มที่นะครับ ดังนั้นช่วยเท่าที่ไหว แต่ถ้าเขาปฏิเสธน้ำใจเล็กน้อยของเราก็จำคนคนนี้ไว้ อย่าคนที่ดูถูกน้ำใจคนอื่นไม่มีวันเจริญนะครับ จำไว้นะ ก็ การช่วยคนอื่นเท่าที่ไหวอ่ะเป็นเรื่องที่ดีด้วย แล้วก็เป็นการดูคนด้วยนะครับ บางทีอย่างเงี้ยเขาขอความช่วยเหลือมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราช่วยได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ แต่เขาปฏิเสธน้ำใจเราอย่างเงี้ย ชัดเลย เรารู้แล้วว่าคนคนนี้ เรารู้แล้ว คนคนนี้ไม่ควรคบนะครับ คนดีที่ไหนจะปฏิเสธน้ำใจเพื่อน คนดีที่ไหนจะปฏิเสธน้ำใจญาติพี่น้อง ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ย ก็คนเกิดราศีตุลในเดือนนี้นะครับ แนะนำว่าก็ช่วยเหลือคนอื่นเท่าที่ไหวพอนะครับ อย่าไปฝืนเราแบกคนอื่นมาเยอะแล้วนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องรักตัวเองบ้างขึ้นนะครับ ในเรื่องของการงานนะครับ ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ เรียกได้ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ให้การสนับสนุนนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือนะครับ ก็ เรียกได้ว่าดีกับคนที่เกิดในราศีตุลเองนะครับ คนเกิดราศีตุลเนี่ยดวงชะตาถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ในเรื่องของการงานมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริม มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สนับสนุนนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ลองไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านของตัวคุณเองบ้างจะดีกับตัวคุณนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนที่มีความสำเร็จให้เข้ามาให้เห็นนะครับ เรียกได้ว่ามีความสำเร็จพอสมควรเลยทีเดียวนะ สามถ้วยเนี่ยมีความสำเร็จในเรื่องของการงานในเรื่องของการสร้างตัวได้เป็นอย่างดีนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนที่เรียกได้ว่าค่อนข้างดีในเรื่องของการงานแล้วก็การหาเงินหาทองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีตุลเนี่ยดวงดีเรื่องการหาเงินหาทองนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับ ได้ไพ่สิบเหรียญนะครับ คนที่โสดเนี่ยก็ทายว่าจะได้เจอกับคนที่ถูกใจ เจอกับคนที่ใช่นะครับ เจอกับคนที่ดีนะครับ เจอกับคนที่มีฐานะดีนะครับ รวมถึง มีหุ้นส่วนที่ดีด้วยนะครับ แต่ คนที่โส อ่ามีแฟนแล้วนะครับ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้สร้างครอบครัวร่วมกันนะครับ เรียกได้ว่าเดือนนี้คนเกิดราศีตุลเป็นเดือนที่ดวงดีของคุณนะครับ ก็จะทำอะไรก็ทำนะครับ แต่พยายามอย่าไปคาดหวังอะไรสูงนะครับ พยายามอย่าไป อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ฟิกกับมันมากไปอ่ะให้เน้นการลงมือทำเป็นหลัก ใช้คำว่าใส่พลังของเราใส่พลังแรงกายแรงจิตเราไปที่การลงมือทำอย่าไปเน้นที่เป้าหมาย เน้นที่วิธีการนะครับ ถ้าเราดูแลอ่าเหตุดียังไงผลมันก็ต้องดีถูกไหมฮะปลูกข้าวยังไงมันก็ต้องได้ข้าวถูกไหมปลูกมะม่วงมันก็ต้องได้มะม่วงนะครับ ดังนั้นเนี่ยเน้นที่การลงมือทำเป็นหลักแล้วคุณจะได้สมหวัง โอเค คลิปนี้ก็ขออวยพรให้คุณรุ่งเรืองนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วย สวัสดีนะครับ